โอเคกราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ZENNY 69 นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมของ ROHAN M เหมือนเดิมนะครับ ก็หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิป หลายวันเลยมากๆนะครับ ก็ยังเล่นอยู่นะ เพียงแต่ว่า ในเกมมันอาจจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็ผมก็ติดธุระด้วยนะครับทำงานเยอะช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าเปิดตัวกับคอสแดงนะครับ อันนี้ก็พอดีโชคดีนะครับ ผมก็ร่วมกิจกรรมเจ้าตัวการใช้จ่ายสะสมนะครับ ก็เลยได้ คอร์สส้มมานะครับ แล้วก็โชคดีนะครับ ผมได้ผสมได้แดงนะครับ อันนี้คือไม่ได้เติมนะแต่ดูก่อนเนี่ย ไม่มีประวัติการเติมนะครับ แล้วก็พอดีสะสมได้ มาเปิดเล่นๆก็ได้คอร์สแดงนะครับ ก็ถือว่าโอเคแหละคอร์สแดงนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ สมคำล่ำลือนะครับ ใช้งานได้ดีมากเอาล่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ย ก็หลังจากวันที่ 30 ที่ผ่านมานะครับ ก็อัปเดต patch ไปเนาะก็ที่จริงมันไม่มีอะไรมากเลย ผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็มีเพียงเรื่องของเจ้าตัว กล่องโอนนะครับ ที่เป็นซีซั่น3เนาะก็ราคา 600 ruby นะครับ 10 กล่อง อันนี้แหละอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เจ้าตัวกิจกรรมเป็ดนะครับ ตามล่าเป็ดโมฮอคนะครับ ก็ขยายไปถึงวันที่ 13 สิงหานะครับ ก็ใครที่ สนใจก็ลองไปล่าได้นะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยหัวข้อเดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดกล่องกันนะครับ ผมก็พอดีผม สะสมนะครับ เจ้าตัวกล่องเอาไว้นะครับ เยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็เป็น กล่อง rate 60 ถึง 70 นะครับ หรือที่เรียกกันว่ากล่องบอสนั่นเองนะครับผม กล่อง 40 ถึง 70 พูดผิดนะ ซึ่งกล่องนี้เราสามารถหาได้นะครับ จากการทำ quest เป็น quest การล่า เจ้าตัว เขาเรียกอะไรอะล่าบอสนะครับ ใน ตาม dungeon ต่างๆนะครับ ตั้งแต่ป้อมปราการเลยนะ ก็จะเป็น dungeon อย่างนี้นะครับ จะเป็นให้กล่อง 1 กล่องแล้วก็เจ้าตัวเหรียญนะก็เป็นการล่าบอสใน dungeon นะครับ ตั้งแต่ป้อมปราการสุสานใต้ดินยาวไปถึง วิหารอัคคีนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครที่สามารถฟาร์มได้นะครับ ในอัคคีเนี่ย ก็จะมี quest การฆ่า monster นะครับ1,250 ตัวนะครับ ก็จะได้เจ้าตัวกล่อง มาสุ่มนะครับ rate 40 ถึง 70 เนี่ย4กล่องนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีหาของ rate สูงๆเนาะ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมต้องทำการบอกก่อนว่า เดี๋ยวจะเปิดทั้งหมด 100 กล่องพอนะครับ เพราะผมก็ดองไว้เป็นรอบๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดรอบละ 20 นะครับ แล้วก็ดูกันว่าเราจะได้ rate 60 ขึ้นเนี่ยสักกี่กล่องนะครับ ผมก็หวังไว้นะ ก็ rate 60 65 นะครับ ถ้าเกิดโชคดีเนี่ยขอ 70 เลยนะครับผม เพราะว่า ก็อยากได้แหละนะครับ แล้วก็ขอเป็น rate เด็กวิทนะ เพราะว่าราคาค่อนข้างจะดีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มมันเลยไม่ให้เสียเวลานะครับ 20 กล่องแรกมาเลยครับผม ไป โอเคนะครับ เดี๋ยวดูก่อนมา เดี๋ยวเมื่อกี้มัน22ใช่ไหม22ก็ต้อง อีก10กล่องพูดผิด แป๊บนะครับอีก10กล่อง โอเคนะครับ มา20กล่องแรกนะครับ ไม่ได้เรื่องครับ เดี๋ยวผมจะย่อยไปเลยนะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับอันนี้ไม่ได้นะครับเรท55อันนี้ไม่เอา49ไม่เอานะครับเด็กพลังเวทก็ไม่ได้นะครับ คือของพวกนี้นะครับบางอย่างเนี่ยถ้าเกิด มันไม่ใช้อ่ะเราไม่ต้องเสียดายนะครับมันเรท50เนี่ยก็โอเคเก็บไว้ก่อนนะครับเผื่อใครจะเอาเนาะ อันนี้ก็ไม่ใช้นะครับสแต็งโอ้โหสแต็งวิสเอามาทำไม ลบทิ้งนะครับ AGI วิสทิ้งนะครับ อันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับเผื่อขายได้ ทิ้งให้หมด58อันนี้โอเคอยู่นะครับเก็บไว้ได้ คือตอนนี้เนี่ยของเรท50เนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะขายลำบากนะนะครับยกเว้นจากใครที่ต้องการเก็บเอาไว้เพื่อช่วยเหลือผู้เล่นใหม่เนี่ยก็โอเคอยู่นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ กะจะเก็บไว้ขายเนี่ย เรท50ก็ขายออกยากหน่อยนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรท55นะครับถึงจะขายได้เนาะอุ้ย65นี้ครับผมอินวิท ไออันนี้แพงอยู่นะครับ65เรท อันนี้เก็บไว้ก่อนนะ ถือว่าโอเคอยู่ แล้วก็เจ้าตัวนี้อิน อย่าเก็บเลย59นะครับ ไอตัวนี้ต้องล็อกไว้ก่อนเลยนะครับเผื่อผมไปกดย่อยเดี๋ยว อันนี้ขายได้ดีนะครับเรท65เนี่ย มา เรามาต่อกันอีก20กล่องนะครับ20กล่องอีก20กล่อง ก็จะมา80เนาะไป เมื่อกี้ได้65มา1ชิ้นแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันรอบนี้นะครับรอบที่2เริ่มกันเลยนะครับก็เป็นเด็กหลบหลีกขายไม่ได้นะครับ วิด critical อันนี้ไม่ชัวร์เก็บไว้ก่อนนะครับขายถูกๆพอเดี๋ยวเผื่อใครจะเอาไปใช้ อันนี้ก็ AGI ไม่เอาขายไม่ได้นะครับ สเต็ง48ขายไม่ได้นะครับ66เนี่ย66นะครับเลทแต่ว่าดูออฟดิเป็นสเต็งเด็กนะครับโอ้โหเอามาทำไม อันนี้53 AGI Critical เนี่ยยังพอขายได้อยู่นะครับ Invis 58ขายไม่ได้นะครับ Deck With อันนี้ขายได้นะเผื่อคนบางคนเขาทำเป็นฟาร์ม เอาไว้ฟาร์มเนาะ อันนี้ก็ขายได้58นะครับ อันนี้ขายไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ขายไม่ได้ AGI Wit 62 ขายได้อยู่ Deck In ขายไม่ได้นะครับ ไม่ได้ Strength Critical 62 ได้อยู่ Wit Critical เหรอ ผมว่าน่าจะไม่ได้นะ Wit อันนี้รออยู่เลยสายผมเองนะครับเหรียญ60 เก็บไว้ขายคนอื่นเดี๋ยว Strength Wit 64 โอเคอยู่นะครับ ไม่ได้แย่ AGI Wit ก็โอเค Strength Wit ไม่โอเคครับ ย่อยทิ้งเลย ผมคือตอนนี้ของบางอย่างเนี่ย บางสายคนหานะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ผมอาวุธน่ะที่เป็น Dex Vit นะครับผม คือบางคนบอกว่าทำไมไม่เอา Dex Critical ถูกไหมคือเดี๋ยวนี้บางคนเขานิยมนะครับ เอาอาวุธเนี่ยเป็น Vit ด้วยนะ เพราะว่า บางคนเขาต้องการที่จะเอาไปฟาร์มใน dungeon อัคคีนะครับ บางคนเนี่ยมันยืนไม่ไหว เพราะว่าใน dungeon อัคคีเนี่ยต้องใช้ค่าป้องกันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเอาอาวุธ ที่มีค่า Vit ด้วยเนี่ยมันก็ช่วยนะครับ ช่วยให้เราสามารถที่จะยืน monster ไหวได้แหละนะครับ บางคนเขาก็ ทำอาวุธเอาไว้2เซตเนาะ ก็เป็นเซตแบบเอาไว้เก็บเลเวลนะครับ กับเซตที่เอาไว้ ตีคนนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เนี่ยพวกอาวุธบางประเภทนะครับ อย่างเช่น Dex Vit เนี่ยเขาก็เริ่มใช้กันแล้วนะครับ อย่างเช่นสายผมเนี่ยก็มีบางคนเนี่ยหาแล้วนะ ที่เป็นอาวุธ Vit เนาะเอามาใช้นะครับ เพราะว่ามันก็เหมือนมันเพิ่มเจ้าตัวค่าไอเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับ เหมือนอารมณ์เหมือนสมมติว่า ปกติชุดเราใช่ไหมนะครับ อย่างเช่นชุดเนี่ยเป็น Vit นะ มันจะให้ค่า Vit 240 นะครับ แล้วก็ค่า Vit เนี่ย240 เหมือนกันเนาะ เช่นกันนะครับ ถ้าเกิดเราใส่เจ้าตัวไม้คทาแล้วเรามีค่า Vit ขึ้นมา 240 เนี่ย ก็เหมือนเราได้เกราะเพิ่มมาเยอะนะครับ ค่า Vit 200 เนี่ยถือว่าเพิ่มทั้งพลังป้องกันเวท แล้วก็พลังป้องกันเวทมนต์พลังกายภาพนะครับ ได้ถือว่าเยอะเลยแล้วก็เลือดด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ก็เลยมีคน นิยมนะครับทำอาวุธเป็น มี Vit ด้วย นะครับผม อันนี้ขายAGI ป้องกันกายภาพขายไม่ได้พวกนี้ส่วนใหญ่ของเปอร์เซ็นต์กายภาพนี่ไม่ค่อยมีใครเล่นกันนะครับ ขายหมดเลยนี้อันนี้ก็มือ critical ไม่แน่นี้ขายถูกๆเดี๋ยว Dex Vit ขายไม่ได้ อันนี้ Vit พลังป้องกันกายภาพไม่แน่ขายได้อยู่66อะ rate มันเยอะอยู่นะ อันนี้ Vit อันนี้ขายไม่ได้นะครับ เพิ่มพลังโอ้ลดการใช้มานา จะเอามาทำไม เด็ก นะครับไม่ได้เลย เอ้ย วิทเอจิ68ครับโอ้โหหลายตังค์อันเนี้ยอันนี้หลายตังค์นะเมื่อกี้ โอ้ยโชคดีแล้วนะครับ68เมื่อกี้ถือว่า อันนี้หลายตังค์เลยนะครับอันนี้68เนี่ยเดี๋ยวผมต้อง ล็อกไว้ก่อนนะครับอันนี้ล็อกไว้ก่อน <laughs> คือเรท68นี่คนหาเยอะนะ มาเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกนะครับ คราวนี้ ไปเลยนะครับ ไป คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับแต่ว่าก็ถือว่ามาลุ้นกันนะครับผมก็ มาเปิดขำๆนะครับเพราะว่า ก็ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันแล้ว นะครับ ที่จริงยังทำตลอดแหละนะครับแต่ว่า เพียงแต่มันไม่ค่อยมีคอนเทนต์นะครับคือโรฮานช่วงนี้เนี่ยมันเงียบนะครับแล้วก็ตลาดก็ ซบเซานะครับขายของลำบาก แหลกด้วยเนี่ยกดกล่องไม่ยอมเปิดเนี่ย โอเคนะครับแป๊บนึงมันแหลกอะกดกล่องไม่ค่อยไปเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมขอปรับภาพดีกว่านะมันแหลกๆไงไม่รู้ พอดีผมเล่นในมือถือไงแล้วก็มันก็เลยแบบแหลกๆนะครับ มา รอบนี้นะครับรองสุดท้ายนะ อ้าวไปไหนหมดแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวไล่ตั้งแต่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจ้าตัวนี้62ขายได้นะครับอันนี้ก็ขายได้ Agi Critical นะครับ Deck Wit 58อันนี้ก็ขายได้นะเหมือนที่ผมบอกเลยนะ อันนี้เด็กขายได้นะครับ โอเค เต็งวิท เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเปิดไว้ตรงไหนอะเนี่ย มันก็เริ่มจากอันนี้นี่สเต็งวิท53เด็กวิทขายไม่ได้นะครับอันนี้ อินวิทขายไม่ได้นะครับเด็กวิท อันนี้ก็ขายไม่ได้ ขายไม่ได้เลยเนี่ย ไม่ได้นะครับเด็กอินสเต็ง เอจิคิติคอลดาเมจ53ไม่แน่อันนี้ขายได้นะครับ อันนี้ถุงมือวิท67เก็บไว้ก่อนนะครับ วิทขาย ไม่ได้ Strength Critical เก็บไว้ก่อนนะครับ โอเค ลบให้หมดนะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้หมดแล้วนะครับ เหลือที่ว่างอีกไม่เท่าไหร่แล้ว ก็น่าจะเป็นรอบสุดท้ายหรือเปล่า เดี๋ยวผมไม่อยากเปิดหมดไง คือไม่อยาก เปิดทั้งหมดอะอยากเปิดให้เหลือสัก20พอนะครับ แค่100กล่องพอ ปั๊บปั๊บ มา ต่อกันเลยนะครับ อ่ะ อินวิสนะครับ นี่ขายไม่ได้ ขายไม่ได้ เด็กลบหลีก็65เหรอ เก็บไว้ก่อนนะครับ65 คือมันก็อยากจะย่อยแหละนะ แต่พอเห็นแบบ เรท65เงี้ย โอ้โห ใจอ่อนเลยแบบอยากขายเลย เสียดายเงี้ยนะครับ สเต็งเอจิขายไม่ได้นะครับ เด็กเพิ่มเวทมาทำไม ไป ขายไม่ได้ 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 ขายไม่ได้เลย54อันนี้58โอ้มาเป็น เอจิวิส โอ้โห ไม่ได้เลยอันนี้นะครับ พวกนี้ไม่ได้เลย อินวิส ลบทิ้งให้หมดนะครับ โอ้ยทำไมมันแหลกอย่างนี้เนี่ย อ่ะ ไหนๆแล้ว สุดท้ายนะครับ ก็ตอนนี้13นาที14นาทีแล้ว เอาให้หมดดีกว่างั้น แหลกเหลือเกินอ่ะ แหลกจนเปิดกล่องลำบากเนี่ย เอาให้หมดเลยนะ อีก3กล่อง2กล่องหนึ่งสุดท้ายมานะครับ อันนี้รอบสุดท้ายแล้ว ก็ถือว่าผมโอเคนะรอบนี้นะ ที่เปิดมาเนี่ยถือว่าของไม่ได้แย่นะครับ บางอย่างก็ขายได้ดีเลยแหละ เอจิวิท ไม่ได้ เด็กวิทไม่ได้ เด็กวิท60อันนี้โอเคอยู่ ขายได้ราคาดีนะครับ สเต็งวิทโอ้โห สเต็งคุณดูดิ เลท70อะแต่มาเป็นสเต็งวิทโอ้โห มันจะมาทำไมเนี่ย ถามจริง โอ้จะสร้างมาทำไมเนี่ย ของพวกเนี้ย64เฮ้ย โอเคอยู่ เด็กวิทนี่แพงอยู่นะ64เนี่ย สเต็งเอจิ เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนดีกว่าเนี่ย เนี่ย ดูดิ เลท70อะแล้วมาเป็นสเต็งวิทอะมาทำไม ไม่เข้าใจเลยว่าจะสร้างมาทำไม เด็กวิทนะครับ ขายไม่ได้ สเต็งเอจิก็ขายไม่ได้นะครับอันนี้ เพิ่มไอ้นี้เก็บไว้ก่อนนะครับเผื่อใครใช้นะเจ้าตัว กายภาพกับพลังโจมตีเวทเนี่ยแต่ผมว่าน่าจะไม่มีหรอกเนาะ คือมันทั้งโจมตีเวททั้งกายภาพเหรอเก็บไว้ก่อนดีกว่าไม่รู้นะครับเผื่อขายขำๆสแตงวิส โอเคนะครับเรียบร้อย120กล่องนะครับก็ ถือว่า ไม่ได้แย่นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหา ruby นะครับเพราะว่าของ rate 65เนี่ยอย่างต่ำเลยผมว่าบางอย่างนะอย่างเช่นเจ้าตัว dex ที่เป็นค่า ที่เป็น dex เมื่อกี้นะครับ rate 65 64แกนะครับอย่างเนี้ยอย่างต่ำนี้เป็น100 ruby นะครับ 200-300 ruby แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยขายได้นะครับก็เอาละ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกล่องบอสหรือว่ากล่อง rate 40 ถึง 70นะครับ120กล่องนะก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเพิ่มพลังในการสะสมของแล้วก็เป็นช่องทางในการหา ruby นะครับเอาไปขายนะครับผมก็ คลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับให้หายคิดถึงกันบ๊ายบาย